ร้อนๆจุ๊บ
อืม
มา ฉันอยู่กระเป๋าฉัน ในกระเป๋าไม่หายกอดไว้อย่างนี้เลยยายกอด ไม่เข้าใจจะพูด
อืม
คือความตื้นตันใจ
อืม
ขอบคุณคุณยายค่ะ
อืมขอบคุณพี่ติ๋มเลยเนี่ย
ขอบคุณน้าติ๋มขอบคุณน้าติ๋ม
ไม่ต้องดอกแกเป็นพี่
อืม
พอดีเอาเงินมานั่งกินข้าวที่บ้านคุณยายก็พับใส่ถุงวางไว้บนเก้าอี้บนโต๊ะนะคะพอดีกินข้าวเสร็จก็ด่วนรีบไปเอาเอกสารที่เขาถ่ายไว้ให้
อืม
เพราะว่าจะต้องเซ็น
อืม
ให้เจ้าหน้าที่กองทุนเพื่อตรวจสอบแล้วก็จะได้ไปธนาคารนะคะ
อืม
ด้วยความที่รีบว่าจะไปเอาเอกสารที่เขาถ่ายให้ขึ้นไปเซ็นที่บนอำเภอก็เลยลืมเป๋าเงินนะคะ
อืม
กระเป๋าใส่เฉพาะเงินเลยค่ะมีสองก้อน เพราะว่าเป็นเงิน ดอกเบี้ยเงินออมหนึ่งก้อน แล้วก็ อีกก้อนหนึ่งก็เป็นเงิน สมาชิกเสียชีวิตแล้วสมาชิกที่คืนเงิน
อืม
ชำระเงินคืนนะคะ
อืม
ทั้งหมดมันเป็น 240,000 กว่าเนี่ยค่ะ
อืมตอนนั้นรู้ไหมครับว่าหาย
ไม่รู้นึกไม่ได้ เพราะว่าขึ้นไปเซ็นเอกสารได้ประมาณ 20-30 ใบนะคะด้วยความที่รีบออกจากร้านอาหารไป ก็ไปเอาเอกสารที่ถ่ายไว้ แล้วก็ขึ้นไปเซ็น โดยเฉพาะที่ว่าด้วยความรีบที่เซ็นอยากเซ็นที่เสร็จเร็วๆ เพื่อเราจะได้รีบไปเอาเงินเข้าที่แบงค์นะคะกลัวจะแบงค์จะปิดก่อนนะคะด้วยความที่รีบมาก
อืม อืม อืม
จนเซ็นเกือบจะเสร็จนะคะ
อืม
คุณนักติ๋มก็ขึ้นไปถามว่าคุณป้าลืมเป๋าตังค์ไหม
อืม
นึกได้ทันทีตอนนั้นเลยค่ะ เพราะตอนที่เซ็นเอกสารนึกไม่ได้ค่ะ รีบเซ็นนะคะ
อืม
รีบเซ็นให้เสร็จแต่ก็กลัวกว่าจะเสร็จนะคะ นานมาก เจ้าหน้าที่เขาบอกพี่ไม่ต้องใจร้อนใจเย็นๆ
อืม
สั่นจนเซ็นแทบไม่ถูกละค่ะ
อืม
ขอบคุณคุณยายกับขอบคุณคุณยายกับน้าติ๋มนะคะ
เอาอีกแล้ว
ขอบคุณน้าติ๋มด้วย
โอ้ย ไอ้หมูก็นั่งสั่นคึกลูก
อืม
สั่นร้องน้ำตาไหลตั้งบนอำเภอเลยค่ะน้ำตา
หน่อย
อืม
ไหลตลอด ไม่รู้จะทำยังไง
นี่ให้ลูกไปหาผ่านเต่าโมโห
อืม
สั่นมากเลยสั่น
บ่ายโมงกว่าๆก็มี
ลูกค้ามา
ลูกค้าเต็มร้านอ่ะ ทุกโต๊ะอ่ะ
อืม
เสร็จปุ๊บก็เขาก็ลงไปหมดเลยเหลือโต๊ะสุดท้าย เสร็จปุ๊บก็ พี่ก็เก็บเนาะพอโต๊ะสุดท้ายกินเสร็จปุ๊บเขาก็มาจ่ายเงินเสร็จปุ๊บพี่ก็ว่าอุ้ยเดี๋ยว มันคงหมดลูกค้าเดี๋ยวขอนั่งเล่นก่อน
อืม
ก็โต๊ะที่เขากินป้าก็ยังไม่ได้เก็บก็รอไปประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงกว่าๆนี่แหละ
อืม
ป้าก็เลยอุ๊บมองดูนาฬิกาอุ้ยมันใกล้จะไปตลาดแล้วอ่ะนี่ป้าก็เลยลุกขึ้นไปเก็บ อ้าวตอนนี้ลืมเอกสารอีกแล้วป้าก็ว่าแบบนี้เนาะ
อืม
ยายแกก็นั่งเฉยเสร็จปุ๊บแกก็ป้าก็เก็บชามเก็บแก้วมาล้างเสร็จปุ๊บแล้วถึงไปดูกระเป๋าเอกสาร ไปจับดูอ้าวทำไมเอกสารทำไมมันหนักๆเป็นก้อนๆ ป้าก็เลยหยิบขึ้นมาแล้วก็มาเปิดดูเสร็จปุ๊บ ม่เงินป้าก็ว่าแบบนี้เนาะแม่เจอเงินอ่ะ
อืม
ที่ยายแกก็พูดว่า เอาไปส่งเจ้าของเขาเลยเอาไปส่งเจ้าของเขาเลยยายก็พูดแบบเนี้ยที่ ป้าก็เลยว่าเอางั้นยายนั่งถือเงินไปนี่เด้อเดี๋ยวจะไปตามเจ้าของเขามาเอา
อืม
ก็เลยไปร้านถ่ายเอกสารไปถามเขาก็บอก ร้านถ่ายเอกสารก็บอกว่าแกลงไปนานแล้วแต่พี่ติ๋มอ่ะก็เลยตาม
เป็นชั่วโมงหรือว่า
อืม
ขึ้นไปบนอำเภอ
อืม
ไปบนอำเภอก็มีพนักงานถามแบบป้าติ๋มมาอะไรแบบอุ้ยมาตามหาเจ้าของเงินเจ้าของเงินลืมเงินไว้ที่บ้านแต่ไม่รู้จำนวนเท่าไหร่มันสองปึกใหญ่ๆป้าติ๋มรู้จักไหมก็รู้แต่ไม่รู้จักชื่อ
อืม อืม
ก็เลยไปตามหาแกก็นั่งเขียนเอกสารทั้งสามคนก็ไม่มีใครรู้ตัวว่า เจ้าของอ่ะลืมเงิน
อืม
ก็ไปถึงก็จะไปตาม ลืมอะไรไว้ที่โต๊ะอ่ะเขาก็เลยเฉย
อืม
ก็เลยว่าตังค์ทำไมไม่ถือมาเขาก็เลยอ่ะก็เลย ที่ตัวคนที่ถือเงินจริงๆแกบอกแกก็แบบงงอ่ะเนาะแกก็เลยบอกว่าให้ลูกน้องแกน่ะ ไปกับป้าติ๋มไปว่ะก็เลยเดินมาเอาเงินที่บ้าน
อืมก็คือเขาไม่รู้ตัวเลย
ไม่มีใครรู้ตัวเลยทั้งสามคน
แต่เรารู้จักเขาดี
รู้จักแต่ว่าไ
ไม่รู้ชื่อ
ไม่รู้ชื่อ
ม่รู้จักชื่อ
อ๋อก็คือว่าเคยมากินข้าวด้วยกันประจำเอ๊ะที่ร้านประจำ
ก็ เป็นลูกค้าประจำอ่ะแบบแกจะมาส่งธกส.หรือว่าอะไรก็ช่างจะมาเข้าเวรเข้าอะไรแกก็จะแวะมากินประจำ
อืม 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 แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับได้เอาเงินคืนเขาเนี่ยเราไม่คิดอยากได้ไม่คิดอะไรเลยอะ
ไม่เอา
คำแรกพอบอกแม่ตังยายก็บอกคำ
เอาไม่ได้นะลูก
พอ คำแรกคำแรกปุ๊บยายก็บอกว่าไปตามเจ้าของเข้ามาเลย
อืม อืม
ในใจไม่คิดว่ากูจะเก็บไว้หรือว่าอะไรไม่มี
อืมสงสารเขาแล้วเนาะ
คือส่งเจ้าของอย่างเดียวเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาของเขาเขาจะเดือดร้อนกับเราเราจนไม่เป็นไร
อืม
เราจนเราหากินเช้ากินค่ำไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าให้เขาลำบาก ก็เลยเอาตัวเนี้ยไปตามเจ้าของเงินบนอำเภอมาเอา
อืม